สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ หลายวันเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์หรือวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ กับ ทำคลิปเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์ส่งงานนะครับ กับเจ้าตัว เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ สำหรับในวันนี้ก็หลังเลิกงานนะครับ ก็มาทำคลิป พูดคุยกับเพื่อนๆกันบ้างนะครับ จากที่ผม ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงวันนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆโทรมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินปีกนะครับ แล้วก็มีเรื่องเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับ การตั้งค่าการเซต การปรับแต่งนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ นั่งคุยกันยาวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ถือว่ามาแบ่งปันความรู้กันนะครับ แล้วก็มี เพื่อนๆอีกบางคนอีกอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็โทรมาสอบถามหรือทักมาทางไลน์เนี่ยก็ก็ก็มีเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องบินปีกนะครับ คือ ถ้าเราไม่เคยเล่นเลย นะครับ แล้วเรามาเล่นเลยเนี่ยเราจะเล่นได้ไหมนะครับ เครื่องบินปีก นะครับ วันนี้นะครับผมก็เลย มาบินพักผ่อนกันบ้างนะครับ ช่วงเย็นกับอากาศแบบนี้นะครับ ถือว่าก็ไม่ค่อยร้อนหรอกแต่แดดแต่ก็ส่องหน้าผมอยู่นะ แต่ว่า แดดมันก็จะอ่อนๆ นะเพราะว่าบวกกับลมหนาวช่วงนี้ก็เริ่มหนาวขึ้นหนาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าลมมีไหมก็มีบ้างนิดนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของลมเนี่ยถือว่าเป็นอุปสรรคมากๆนะครับสำหรับในเรื่องของการบิน ถ้าไม่มีลมเลยเนี่ยก็ถือว่า จะบินได้ควบคุมได้ดีกว่านะครับ คอนเทนต์วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องบินปีกกันบ้างนะครับ เดี๋ยวพักเรื่องฮอไปก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาพูดมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาการหาง ที่ มีอาการโบกจะต้องแก้ไข จะต้องเช็คตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาทำ ในคลิป ถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยเรื่องของเครื่องบินปีกกันบ้างนะครับ อ่า ก็ เห็นทักมานะครับ ก็เลยมาขยาย <laughs> ให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องบินปีก มือใหม่นะครับ นะครับ มือใหม่ ถ้ายังไม่เคยเล่นเครื่องบินปีกนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ ต้องเล่น simulator ก่อน simulator คืออะไรนะครับ simulator ก็คือเป็นโปรแกรมฝึกบินสำหรับมือใหม่ที่ยังบินเครื่องบินไม่เป็น ทำไมต้องใช้ simulator ก็เพราะว่า simulator เนี่ยมันจะเป็นการจำลองนะครับ การจำลอง การจำลองว่าเออเราจะเล่นเครื่องบินเนี่ย เราจะต้องบินยังไง ถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่เป็นเลยแล้วลองลองเร่งดูลองบังคับดู ถ้าเครื่องบินเราตกในคอม เราก็ไม่ต้องเสียตังค์ ที่จะไปซื้อเครื่องบิน มาใหม่ หรือว่าเอาเครื่องบินไปซ่อมนะครับ เราก็เริ่มใหม่ได้เลย ตกปุ๊บเริ่มใหม่ ตกปุ๊บเริ่มใหม่ อันนี้คือใน simulator กว่าจะเราจะเล่น simulator ได้เนี่ยอันดับแรกเลยก็คือเราจะต้องมีคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยจะต้องมี การประมวลผลที่ค่อนข้างจะไว หรือ ควรจะต้องมีการ์ดจอนะครับ การ์ดจอคืออะไร นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จริงๆก็ร้านคอมพิวเตอร์นะครับ ลองไปคุยแล้วก็ลองไปสอบถามเขาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดต่อเนี่ยมันก็จะ มันก็จะออกไปอีกนะครับ ก็คือต้องมีคอมพิวเตอร์ที่การมีการประมวลผลสูงหรือหรือว่ามี graphic card นะครับ graphic card นะครับ หรือการ์ดจอนะครับ การ์ดจอจะเป็นตัวช่วยในในเรื่องของการประมวลผลของภาพนะครับ นะครับ อันนี้คือคอมพิวเตอร์เราจะต้องมี อันดับที่สองหลายคนสอบถามว่าเราควรจะใช้รีโมท แล้วก็ซื้อซื้อปลั๊กต่อตูด มาเล่น simulator ดีกว่าไหม อ่าอันนี้ผมพูดจากใจจริงนะครับ ก็คือเราควรจะใช้วิทยุที่มันใช้กับ simulator โดยเฉพาะจะดีกว่านะครับ อย่างที่ผมแนะนำไปเจ้าตัว เอส เอ็ม หกร้อยเนี่ย ตัวนั้นก็ ถือว่าจบที่สุดแล้วนะครับ ก็คือไม่ต้องใส่แบตเตอรี่เสียบ ยู เอส บี คอมพิวเตอร์ก็เจอเลยนะครับ เราก็โหลดโปรแกรม Phoenix มานะครับ แล้วเราก็ ติดตั้งในการติดตั้งเนี่ยแหละ ถ้าถามว่าเราติดตั้งเองได้ไหม ได้ติดตั้งเองได้ได้ติดตั้งเองก็ได้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับเซตซ้ายขวาให้ถูกทางอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ติดตั้งเข้าไป calibrate การ calibrate ก็คือการกวาด stick ไปมา โยกสวิตช์ทุกตัวนะครับ ให้มันมีการจำให้คอมพิวเตอร์มันจำนะครับว่าขึ้นสุดลงสุดซ้ายขวาอะไรเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ให้คอมพิวเตอร์มันจำนี่แหละคือการ calibrate นะครับ แล้วเราก็ reverse ให้ถูกทางแล้วเราก็เลือกนะครับ จะเล่นเครื่องบินจะเล่นฮอเล่นอะไรก็เล่นได้เลย อันดับแรกนะครับก็คือเพื่อนๆจะต้องเล่น simulator ก่อน แค่ผมพูดคำว่า simulator เนี่ยมันก็ยาวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของวิทยุเนี่ยผมแนะนำเป็นตัวนั้นจะจบที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆหาวิทยุที่เราใช้เล่นเครื่องบินอยู่แล้วเนี่ยแล้วเรามาต่อเล่นกับซิมด้วยนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องของ อ่า ภาคส่ง มันจะมีการเปิดโหลมแรงนะเนี่ย ผมคงไม่ได้บินแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ถือว่าผมมาพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วกันเนาะ เนี่ยลมแรงนะครับ คือมันก็ไม่ได้แรงมากเลยมากมายแต่คือเวลาเล่นเครื่องบินมันจะเล่นไม่ค่อยสนุกนะครับพอเวลาเราจะลงเงี้ยกำลังร่อนมาอย่างเงี้ยลมตีปึ๊บเครื่องบินนี่แบบว่า แบบแถเลยนะฮะมันก็เกิดความเสียหายได้ถ้าเกิดว่า เราพลาดอ่ะต่อนะฮะก็ Simulator นะครับไม่ควรที่จะใช้วิทยุที่เราใช้เล่นเครื่องบินอยู่เพราะว่าโมดูลภาคส่งเนี่ยมันจะทำงานตลอดเวลา เราปิดได้ไหมก็ปิดได้นะครับเราเข้าไปปิดในรีโมทรีโมทแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะ ให้เราไปสามารถที่จะปิดโมดูลภาคส่งได้ แต่วิทยุบางตัวทำไม่ได้นะครับแต่ผมตัดปัญหาเลยก็คือใช้ เอส เอ็ม หกร้อย ดีกว่าจบที่สุดนะครับตัวนั้น นะครับซึ่งผมเคยรีวิวทำคลิปไปให้เพื่อนๆได้ดูในเมื่อคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับก็ ก็ลองลองลองพิจารณาดูนะครับ ผมว่าตัวนี้แหละโอเคที่สุดละอ่ะตอนนี้พอเรามี simulator นะครับเราก็หัดเล่นในคอม พอเราเล่นไปเล่นมา ตอนแรกตกแล้วตกอีกตกแล้วตกอีกพอเข้าประมาณเดือนที่สอง เดือนที่สาม นะครับเราอยากจะเล่นของจริงแล้วแต่เราก็ต้องประมวลผลตัวเองก่อนนะครับว่า เราบังคับเครื่องบินได้ดีมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราสามารถที่จะควบคุมเครื่องบินในคอมพิวเตอร์เนี่ย ใน simulator เนี่ยเดินทางไปมา ได้หมดแล้วเนี่ย นั่นแหละเราเล่นของจริงได้เลยนะครับแต่ว่าพอเราเล่นของจริงปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีการใช้เงินละ อย่างลำหนึ่งอย่างเงี้ยพันกว่าบาทชุดชุดฟงชุดไฟนู่นนี่นั่นก็ตกประมาณรีโมงรีโมทด้วยก็ตีไปห้าพันราวๆนี้นะผมก็ประมาณประมาณแบบแบบถูกๆหรืออาจจะถูกกว่านี้อีกอาจจะมีนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาโฟมมาตัดทำเองก็ได้ถ้าเรามีความรู้ นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับว่าเครื่องบินที่ควรจะฝึกเล่นเนี่ยเราควรจะเล่นเครื่องบินแบบไหนก่อน นะฮะ อ่าตอนนี้พูดถึงไหนละ อ่าเล่น simulator แล้วมาเล่นของจริง อ่าพอเล่นของจริงปุ๊บก็ต้องมีการใช้เงินนะครับไม่มี อาร์ ซี ที่ไหนที่เราอยากจะเล่นแล้วเราไม่มีการใช้เงินนะครับนอกจากเราจะไปขอเข้ามา <laughs> อาจจะมีเพื่อนๆแบ่งมาให้เราเล่นอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะฮะแต่เราอย่าลืมนะว่า ถ้าเขาแบ่งมาให้เราเล่นอ่ะมันเป็นของที่เขาไม่เล่นแล้วที่เหลือใช้อะไรอย่างเงี้ย เรามาเราก็ต้องเอามา modify ปรับแต่งนู่นนี่นั่นเราก็ต้องเสียเงินอยู่ดีนะฮะของดีแล้วก็ฟรีไม่มีในโลกนะฮะจำไว้เลยนะครับของฟรีและดีไม่มีในโลกเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องมีการลงทุนนะครับอยากเล่นก็ต้องมีตังค์ซื้อนะฮะ เราจะเล่น เราจะเล่นอยากเล่นแบบไหนอะไรไงแล้วก็ตามกำลังของเรานะครับ สังเกตนะว่าช่วงนี้ก็ มี แพลตฟอร์มต่างๆมากมายนะครับที่เราไปค้นหาดู นะครับ อันนี้ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะฮะ ก็ หาเครื่องบินสักลำนะครับหาเครื่องบินสักลำ นะครับ อันดับแรกเลยก็คือจะต้องเป็นเครื่องบินเทรนเนอร์เครื่องบินเทรนเนอร์คืออะไรเครื่องบินเทรนเนอร์ก็คือเครื่องบินปีกบนนะครับเป็นเครื่องบินปีกบน เป็นเครื่องบินฝึกบินเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าเทรนเนอร์เนี่ยก็คือเป็นเครื่องบินที่เอามาฝึกบินถามว่ามันจะต้องตกไหม มีบ้างนะครับจะต้องมีการตกอย่างแน่นอนนะครับช่วงที่เราฝึก นะฮะเครื่องบินไม่ได้แบบมาถึงก็เล่นได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นในซิมมาแล้วเนี่ยพื้นฐานเรามีแล้วเล่นของจริงก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนนะครับว่าสามารถที่จะต่อยอดได้หรือเปล่าบางคนเล่นในซิมแล้วเล่นของจริงเออเล่นได้เลย บางคนเล่นในซิมแล้วปุ๊บมาเล่นของจริงกดดันนะฮะ พอเจอสถานการณ์จริงปุ๊บเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหลงนะครับก็ก็มีก็ร่วงพังนะครับแต่ว่าผมแนะนำนะครับถ้าเล่นถ้าเล่นแบบเป็นมือใหม่เครื่องบินเทรนเนอร์เนี่ยก็ควรที่จะต้องเป็นเครื่องบินที่มันไม่มีล้อ นะครับไม่มีล้อก็คือเราใช้ปลาเอา นะครับปลาเอา ปาเราก็หันหน้าเข้าหาลมสมมติลมมาทางนี้นะครับเราก็ปาเข้าสวนลม นะครับปาเข้าสวนลม ปีกมันเจอลมปะทะเข้ามามันก็ยกมีการยกตัวขึ้นถ้าเราปาตามลมมันก็ไปตามลมมันก็กว่าอากาศจะผ่านปีกนะครับมันก็ไม่ได้ นะครับเดี๋ยวผมจะมาต่อนะครับในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับในเรื่องของ ปีก มันควรจะมีรูปร่างลักษณะเป็นยังไง เป็นตัว วี ไหมหรือว่าจะเป็นปีกแบบตรงๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีในคราวหน้านะครับแล้ว เครื่องบินเทรนเนอร์เนี่ย ใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่แล้วก็ มอเตอร์ควรจะใช้แบบไหน ใบพัดควรยาวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลักษณะของลำตัวควรจะยาวเท่าไหร่ปีกควรจะยาวเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยววันนี้ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาต เล่นเครื่องบินก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาต่อกันในคลิปหน้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของมือใหม่ที่กำลังจะฝึกเล่นเครื่องบินปีกแล้วก็ในส่วนของหางนะครับแต่ผมจะมาพูดต่อนะครับว่าการแก้ปัญหาหลักๆนะครับควรจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่แต่ผมมีอยู่แล้วล่ะก็คือ ลูกปืน แกน tail slide นะครับไม่ว่าจะเป็นกิ๊บใบพัดทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกในคราวหน้าสำหรับในวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นเครื่องบินก่อนนะฮะ โอเควันนี้ ลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ผม Subscribe ไลค์แชร์นะครับเดี๋ยว คราวหน้าอาจจะ สองสามวันนะครับเดี๋ยวมาทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ดูอีกนะฮะวันนี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ